สวัสดีครับ มณฑล คนชอบแหล่งน้ำ เออ วันนี้ก็ จะมา ยูทูบอะ ว่า ลอตเตอรี่ รัฐบาลเนี่ยงวดวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เนี่ย ว่าออกอะไร เออ รางวัลที่หนึ่งก็ สี่เจ็ดสองสองเจ็ดศูนย์ เลขหน้าสามตัวก็สองแปดสามแล้วก็เจ็ดห้าห้า เลขท้ายสามตัวก็ สามเก้าสาม ห้าเจ็ดเจ็ด สำหรับเลขท้ายสองตัวก็ศูนย์ห้านะครับ ครับผม
ป๊อกเชื่อว่าธรรมชาติคือสิ่งที่ดีที่สุด